สวัสดีครับทุกๆคนนี่อูดิแมนนะครับ วันนี้ผมอยากจะมา preview หนังสือเล่มใหม่ที่เพิ่งได้มานะครับ เป็นหนังสือ Harry Potter and the Cursed Child Book one and two นะครับ แต่ก่อนที่จะ preview ให้ดูนิดนึงนะครับ ผมแค่อยากจะบอกว่านักเขียนคนเก่าอ่ะ เจ เค Rowling เขาไม่ได้เขียนเล่มนี้แล้วนะครับ แต่เขาก็อนุโลมให้คนใหม่มาเขียน เช่นที่เขาเป็นนักเขียน play ครับ เท่าที่ผมอ่านมานะครับ คือคนใหม่ที่เขียนเล่มนี้ชื่อแจ็คตอนะครับ แล้วเขาเป็น script writer เป็นสำหรับ play ที่ที่มาเข้าลอนดอนเดือนกรกฎาคมวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ นี่เขาเขียนเอาไว้เลยข้างหน้าว่าเป็น Special Rehearsal Edition Script ก็คือมันจะเป็นออกแนวเป็นสคริปต์ play แทนที่จะเป็นแบบบทมันคงจะเป็นแบบฉากต่อฉาก เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เป็น แฮร์รี่ พอตเตอร์แฟนพันธุ์แท้เวลาอ่านหนังสือเล่มนี้ อาจจะรู้สึกงงนิดนึง หรือว่ามันอาจจะรู้สึกเร็วไปนิดนึงนะครับ โอเค คือตอนนี้เราก็มาเริ่มเลยนะครับผมอยากจะเริ่มต้นโดยเปิดไปหน้าแรกให้ผู้ชมดูนะครับ นี่เขาเขียนบอกว่า nineteen year after the Battle of Hogwarts นะครับ ก็คือ สิบเก้า ปีต่อมาหลังจากที่เขาสงครามที่ Hogwarts นะครับ แล้วตอนนี้ครอบครัวของ แฮร์รี่ พอตเตอร์กับรอนเฮอร์ไมนี่นี่ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งที่ King Cross นะครับ ก็คือน่าจะเป็น chapter แรกนะครับ นี่ Harry Potter Part หนึ่ง Act หนึ่ง นี่ครับ Act หนึ่ง Scene หนึ่ง King Cross นะครับ King Cross ก็คือสถานีรถไฟที่จะทางไป Hogwarts แล้วทีนี้ แฮร์รี่ พอตเตอร์เขามาส่งลูกเขาไปโรงเรียนครั้งแรกนะครับ นี่พอ สิบเก้า ปีต่อมานี่ แฮร์รี่ พอตเตอร์เขามีลูกทั้งหมด สาม คนนะครับ คนโตรู้สึกจะชื่อเจมส์ คนกลางนี่อัลบัส แล้วคนเล็กสุดชื่อลิลลี่นะครับ แล้วอัลบัสนี่เป็นลูกชายคนเล็กของเขา เช่นในหนังสือเล่มนี้เขาเป็นพระเอกเลยนะครับ ส่วนเอ่อเฮอร์ไมนี่กับรอนเขาก็มีลูกสาวอยู่คนเดียวครับ ชื่อโรส แล้วโรสนี่ก็ได้นิสัยมาจากแม่เขาเลยนะครับ เขาจะมาคอยดูอัลบัสเพื่อไม่ให้อัลบัสนี่ไปมีเรื่องกับใคร แต่ว่าถ้าเรามาอ่านดูอีกนิดนึงนะครับ เราจะรู้เลยตั้งแต่ต้นว่าอัลบัสนี่ได้ตรงกันข้ามกับพ่อเลยนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เขาได้ขึ้นรถไฟไปที่ Hogwarts Express นะครับ เขาก็ได้ไปเจอเพื่อนคนแรก เอ่อคล้ายๆเหมือนกับว่า story เหมือนกับตอนแฮร์รี่พอตเตอร์เขาไปเจอกับรอนกับเฮอร์ไมนี่ครั้งแรกบนรถไฟนะครับ แต่นี่เขาไปเจอคนชื่อสโกเปียสนะครับ แล้วสโกเปียสนี่ก็คือใครล่ะครับ คือเป็นลูกของเดรโกแมลฟอยมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เขาเป็นคู่อริกัน ถ้าสำหรับผู้ชมที่ได้ติดตามมานะครับแฮร์รี่พอตเตอร์นี่ไม่เคยได้ได้มาเป็นเพื่อนดีกันต่อเดรโกแมลฟอยเลย แต่แต่ดูท่าทางนี่อัลบัสคงจะได้สโกเปียสมาเป็นเพื่อนที่ดีกับกันแล้วกันนะครับ แล้วอพอเขาได้ไปถึงโรงเรียนนี่ เขาก็เอางี้ดีกว่าผมอยากให้ผู้ชมอ่ะไปอ่านเองก่อนดีกว่า เพราะว่า พอเขาไปโรงเรียนแล้วให้ไปทายดูว่าเขาได้เข้าฝ่ายไหน คือ คิดว่าเขาจะอยู่กริฟฟินดอร์ เหมือนพ่อเขา หรือว่า ก็ดูกันเองแล้วกันนะครับ ผมไม่อยากจะไป spoil มากกว่านี้ แต่ว่าก่อนที่ผมจะให้ทุกคนไปอ่านเองนี่ ใน preview นี้ผมแค่อยากจะบอกว่าในซีนแรกนี่ถึงซีนประมาณซีนสามนี่เขาก็เฉลยออกมานิดนึงแล้วนะครับ เขาบอกว่า พวกฮอกวอตส์ทั้งโรงเรียนนี่ก็ลือกันว่าสกอร์เปียสนี่อาจจะเป็น ลูกของ โวลเดอมอร์ตนะครับ เนี่ยดูท่าทางจะมันมากแล้วนะครับ แต่ ในผมก็อยากจะหยุดตอนนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ากำลังจะเข้าเมืองไทยนี่ก็ไม่อยากจะ spoil ให้ใคร มากกว่านี้ เพราะฉะนั้นถ้าชอบพรีวิววันนี้นะครับ หรือว่าอยากให้ผมรีวิวเป็นฉากต่อฉากนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วก็แชร์นะครับ แล้วผมก็จะพยายาม เอาทำวิดีโออีกอันหนึ่งออกมาที่ได้รีวิวเป็นฉากต่อฉากนะครับโอ้แล้วอย่างหนึ่งก็คือ โปสเตอร์อันนี้ลืมไปเลยนะครับ นี่โปสเตอร์อันนี้เข้ามากับหนังสือของผมนะครับ ไม่รู้ว่าอันที่เข้าเมืองไทยนี่จะแถมหรือเปล่าแต่มันเป็นโปสเตอร์ สิบแปดคูณยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ น่าจะเป็นโปสเตอร์ใหญ่ เดี๋ยวผมจะเอามาลองติดดู ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่มาได้ดูผมครับ สวัสดีครับ